ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ
โอเชียนสกิน สวยให้สุดด้วยคุณค่าแห่งมหาสมุทร ใหม่ยาเฟมินีแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน Index Living Mall ที่เดียวครบจบคุ้ม รองเท้านักเรียนป๊อปทีน ป๊อปทีน เห็นแล้วปิ๊ง ใส่แล้วป๊อป
นี่จุดมาตั้งแต่บ่ายแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะได้แดกวะ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะเลิกบ่นสักทีอะผมฟังมาตั้งนานแล้ว และเนี่ยเราก็เพิ่งจุดพี่เอเวอร์
พี่ว่าไฟเริ่มติดแล้ว เอาไก่ลงนะ
ได้พี่ดิน พรุ่งนี้เราจะเริ่มที่ไหนกันก่อนดีอะพี่ดิน
ก็เดินไปเรื่อยๆไหม ถ้าเกิดเจออันไหนโอเคก็ถ่ายไว้ก่อน
ได้ครับพี่ดิน เออแล้วเราจะตั้งปลุกกันกี่โมงดีอะ
อืมหกโมงไหม
อืมเช้าไปเปล่า
งั้นเจ็ดโมงแล้วกัน
อืมตื่นไหวเหรอ
หกโมงนั่นนะครับพี่ดิน ถ้าใครไม่ตื่นก็ให้นอนรออยู่ที่นี่นะครับ
โอเค งั้นตามนั้นแล้วกัน
ครับ
โอ้ยเบียดเว้ย
พูดถึงเขาก็ตามเรื่องไวเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวได้ของกลับมาคืนครบเลย
เอ็มม่าอุตส่าห์ลืมๆไปได้แล้วนะคะเนี่ย เอ็มม่ามีของใหม่แล้วอะทำยังไงพวกนี้ดีอะ
ก็เก็บไว้ก่อนไงเผื่อวันไหนอยากใช้ขึ้นมาจะได้เปลี่ยนมาใช้ไง
มือถือเนี่ยนะเอ็มม่าไม่ใช้ทีสองเครื่องหรอก
ไม่ก็เผื่อเครื่องใหม่พังจะได้เอาเครื่องเก่ามาใช้ไง
แล้ว นี่เรามาเครียดเรื่องพวกนี้ทำไมเนี่ย
<laughs> นั่นดิ
อืม
จริงๆได้กลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วเอางี้ไหมเดี๋ยวเราไปฉลองกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
คราวที่แล้วพี่ไนท์ก็เลี้ยงไปแล้วอะ ถ้าเย็นนี้จะออกไปอีกเนี่ย ให้เอ็มม่าเลี้ยงแทนก็ได้ พี่ไนท์เนี่ยต้องออกมาเหนื่อยเพราะเอ็มม่าหลายครั้งแล้วด้วย
จริงๆไม่เป็นไรนะ พี่เต็มใจอะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าวันไหนโอไม่อยู่หรือไม่ว่างอีกอะโทรหาพี่นะ ชวนพี่ไปไหนก็ได้พี่ว่างตลอดแหละ
เอางั้นเหรอคะ
อืมงั้นแหละ
เอ็มม่าไม่กล้ารบกวนพี่ไนท์ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เฮ้ยพี่ว่างจริง
แต่ก่อน เอ็มม่าเคยกลัวหมานะคะ แล้ววันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่ง พยายามทำให้เอ็มม่าหายกลัว เพื่อที่จะได้อยู่กับเขา แต่เขาก็ทำได้จริงๆค่ะ เอ็มม่าไม่กลัวหมาแล้ว แต่ว่า มันก็พังอยู่ดีอะ ขนาดเอ็มม่ายอมเปลี่ยน เอ็มม่าไม่ได้การันตีจากความรักเลย ว่ามันจะโอเค
น้อยมากกลับมาเป็นในแบบที่น้อยมากเป็นเถอะ ถ้าน้อยมากกลัวหมา น้องก็กลัวมันต่อไปเถอะ ถ้าน้องไม่ชอบมัน ฝืนยังไง ก็ไม่ชอบมันอยู่ดีอะ พี่ก็เหมือนกัน พี่เองก็ไม่ชอบหมา แต่พี่ชอบแมว
จริงเหรอคะ
หมากับแมวอ่ะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก น้อยมากเห็นมันแต่งงานด้วยกันปะล่ะ
บ้าหมาแมวที่ไหนเขาแต่งงานกันได้เรา
ครั้งหนึ่งพี่เคยโดนหมากัดนะ ทุกวันนี้พี่ยังหวั่นๆมันอยู่เลยเวลาเจอ โดนมันกัดแค่ตัวเดียว ทำให้เราระแวงหมาทุกตัวบนโลกเลยอะ แย่เนาะ
นั่นสิคะ
เลี่ยงๆเอาดีกว่า ไม่ต้องฝืนตัวเองไปรักมันหรอก แยกๆกันอยู่ เดินกันคนละทางดีกว่า
ก็คงงั้นน่ะ
แล้ว เรา ยังไงต่อดีอะ น้อยมากอยากพักผ่อนไหม เดี๋ยวพี่กลับก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นายอยากกลับหรือยังอะ
อืม ที่จริงกลับไปก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ ถ้างั้นเดี๋ยว พี่กลับก่อนดีกว่า น้อยมากอยู่คนเดียวด้วยอะ เดี๋ยวใครมาเห็นจะดูไม่ดี
บ้าเหรอพี่คิดมากนะ พี่ก็ยังเคยมาที่นี่บ่อยๆนี่เมื่อก่อนอะ
มันไม่เหมือนกัน ก็ ตอนนั้นมากับไอโอนี่
งั้นเดี๋ยวเอ็มม่าไปส่ง โอ๊ย
น้อยมาก เป็นไรเปล่า ลมไอ้ลมโอ้ยโอ้ย งู
ทำไงอะพี่ปิ๊ก
พิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจเร็วมากถ้ามึงหลับ มึงก็ตาย ลม
จะทำอะไรอะพี่ปิ๊ก
ตัดขามึงไง
ฮะ ถ้าพี่ว่าโอเค ก็เอาเลยครับ
ไม่เอาอะพี่พอด เจ็บมางไหมคะพี่พอช
พี่มีเรื่องอยากถามน้องเอ็มม่าหน่อยอะ พี่ขอจีบน้องเอ็มม่าได้ไหม
แม้ว่าความรู้สึกมันเก็บจนลึกข้างในหัวใจ ฉันไม่ควรพูดไปว่ามันคิดถึงเธอเท่าไร แม้ว่าความรู้สึกเธอเปลี่ยนไปแล้วก็พอเข้าใจ แต่ฉันก็ยังไม่ไหวจะกลับมาหาเธอ แต่สิ่งที่ฉันควรทำก็คือตัดใจ ออกไปหาไปเจอใครให้มาแทนเธอแต่ฉันก็ทำไม่ได้ ให้รักใครใหม่ ไม่ได้ สักที พยายามนี้เท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้หัวใจฉันเองที่เรียกหาเธอ ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อไม่อาจจะลบภาพเธอ ยังคงรักยังคิดถึงจะไปไหนก็ไม่พ้นเธอ ฉันไม่ลืมสักวันภาพที่ตัวฉันมีเธอข้างกาย รู้มันไม่ง่ายได้จะลืมจะลบเธอออกไป ฉันแค่มองภาพเก่ายังคงนั่งเหงาคนเดียวเรื่อยไป ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไรจะหยุดคิดถึงเธอ แต่สิ่งที่ฉันควรทำก็คือตัดใจ ออกไปหาไปเจอใครให้มาแทนเธอแต่ฉันก็ทำไม่ได้ ให้รักใครใหม่ ไม่ได้ สักที สักที พยายามนี้เท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้ หัวใจฉันเงที่เรียกหาเธอ ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ ไม่อาจจะลบภาพเธอ ยังคงรักยังคิดถึงจะไปไหนก็ไม่พ้นเธอ พยายามหนีเท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้หัวใจฉันเองที่เรียกหาเธอ ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ ไม่อาจจะลบภาพเธอ ยังคงรักยังคิดถึงไม่ว่าฉันจะพยายามหนีเท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้หัวใจฉันเองที่เรียกหาเธอ ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ ไม่อาจจะลบภาพเธอ ยังคงรักยังคิดถึงจะไปไหนก็ไม่พ้น เธอ